สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาพบกันกับรายการ Set Face to Face นะครับ เราจะหยิบประเด็นที่น่าสนใจมาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษ วันนี้อยากจะคุยเรื่องแบบเบาๆกันสักหน่อยกันละกันเป็นเรื่องของการวางแผนการเงินนะครับ บางท่านที่เป็นผู้ลงทุนในตลาดหุ้นไทยก็อาจจะเคยได้รับกระดาษฉบับนี้นะครับ เดี๋ยวทีมงานขึ้นกระดาษใบหนึ่งให้ผมดูหน่อยดูไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมนะครับ เวลาเราลงทุนในหุ้นนะครับ แล้วก็สมมติได้เงินปันผลนะครับเขาก็จะมีการจัดส่งเอกสารนะครับ จะเป็นรูปแบบออนไลน์ หรือว่าจะเป็นรูปแบบอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ มาอ่ะ ภาพภาพขึ้นไหมฮะโอเคอ่ะ ภาพนี้บางท่านอาจจะเคยได้แล้ว บางคนคุ้นชินนะครับ เวลาเราได้ปันผลมานะครับ อาจจะโดนหักภาษีณที่จ่ายไป สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็บางคนก็บอกอ่ะจ่ายแล้วจบไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้กระดาษกระดาษใบนี้มาให้เกิดประโยชน์อะไร วันนี้เราก็เลยอยากจะมาชวนทำความรู้จักว่าไอ้ใบปันผลเนี่ยจริงๆแล้วมันมีนัยยะอะไร มันสามารถเอามาวางแผนการเงินวางแผนภาษีเพิ่มเติมได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ผมก็เลยเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนการเงินนะครับ คือคุณชัชฎาสิงห์ชูบกนะครับ หรือว่าคุณข้าวปุ้นนะครับ เป็นนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี มาร่วมรายการกับผมนะครับสวัสดีครับน้องข้าวปุ้น
สวัสดีค่ะพี่บอยสวัสัดีค่ะ
คร บ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวคุยกันเรื่อง
คุณไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะเบาหรือเปล่านะพี่บอย
อ๋อโอเคอ่ะอาจจะไม่เบาใช่ไหม
<laughs> เพราะเราคุยภาษีเลยอาจจะไม่เบาอาจจะไม่
ตอนแรกบอกว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องเบาๆคือไม่เบาละโอเคงั้นพวกเราตั้งสติมามาเรียนหนังสือกันนะครับ
เออ
ทีนี้ฮะอ่ะเอาภาพเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับทีมงานนะครับ หลายคนเนี่ยเคยได้เห็น กระดาษแผ่นนี้นะครับ รับมาแล้วเราก็โอเคจ่ายปันจ่ายภาษีหักหน้าที่จ่ายไปเรียบร้อย withholding tax สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จบกันไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราได้ กระดาษใบนี้มาในมุมของนักวางแผนการเงินเนี่ยเราจะดูตรงไหนไหมมีอันไหนที่เราที่เรารู้สึกว่าเออเป็นประโยชน์ที่เราควรจะต้องสังเกตดูไหมครับขอคำแนะนำหน่อย
อ้วนคิดว่าเอ่ออันดับแรกเลยคือมันเป็นเรื่องของถูกฝาถูกตัวก่อนได้ไหมพี่อันดับแรกที่อยากจะฝากเช็คคือชื่อเรากับเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรน่ะตรงกันไหมก่อน
อืม ครับ อืม
เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ตรงกันเนี่ยมันแปลว่าข้อมูลในระบบของฐานข้อมูลของกรมสรรพากรน่ะมันอาจจะไม่ตรงกับข้อมูลตรงนี้อันนี้คือจุดหนึ่งที่อยากจะฝากตรวจสอบเลยอาจจะเป็นอะไรที่ดูจะพื้นฐานสักนิดนึงแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่อยากจะให้นักลงทุนทุกท่านเนี่ยเช็คก่อนว่าข้อมูลตรงนี้ถูกฝาถูกตัวหรือเปล่าใช่ของเราหรือเปล่าค่ะพี่บอย
ครับ อืม อืม ครับ อ่ะ
คราวนี้พอใช่ของเราแล้วแน่นอนละถ้าเป็นไปได้รายการไม่ได้เยอะมากเนี่ยนักลงทุนบางท่านก็จะมีการไปตรวจสอบกับเงินที่เข้าบัญชี ว่าสุดท้ายแล้วเงินปันผลที่อยู่ตามตารางตรงนี้
อืม
มันตรงกันกับเงินปันผลที่เข้าบัญชีของเรา หรือเปล่าเพราะว่าตัวตารางตรงนี้มันก็จะมีเรื่องของยอดเงินต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ที่ชัดเจนเลยว่า เอ้ยเขาจ่ายเราเท่าไหร่ เป็นปันผลของหุ้นอะไรเนาะ
ครับ
อันนี้คือจุดที่ปุ้นคิดว่าเป็นเบื้องต้นพื้นฐานเลยที่เราสามารถตรวจสอบได้ก่อนว่าเงินเข้าบัญชีเราตรงตามยอดตรงนี้หรือเปล่าค่ะ
อืม อืมถ้าถ้าเขาเยอะกว่าทำไงฮะต้องไปคืนเขาไหม
อืม ถ้าถ้าเข้าเยอะกว่าเราก็ต้องแอบไปดูแล้วว่ามันอาจจะเป็น ภาษีเงินปันผลที่ ที เอส ดี ไม่ได้เป็นนายทะเบียนก็ได้พี่
อ๋อ
คือพี่สังเกตนะในกระดาษแผ่นนี้
อ่าครับ
ด้านขวามือสุด
ครับ
จะเขียนว่าเป็น ที เอส ดี เป็นนายทะเบียน
อืม
เนื่องจากว่ากระดาษแผ่นนี้มันคือระบบที่มีการอำนวยความสะดวกให้ของทาง ที เอส ดี กับกับกรมสรรพากรนะคะต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเกิดเรามีการถือหุ้นหรือว่าถือกองทุนใดๆ
ครับ อืม
ที่ ที เอส ดี อ่ะไม่ได้เป็นนายทะเบียนอ่ะนั่นแปลว่าเราจะมีเงินที่อยู่ข้างนอกอ่ะเข้าบัญชีเรามาเกินกว่านี้พี่
อ๋อ ครับ
มันจะมีหุ้นหรือว่ากองทุนตัวอื่นด้วย
อ๋อ ครับ
ที่ทาง ที เอส ดี เขาไม่ได้เป็นนายทะเบียนดังนั้นมันก็มีโอกาสที่เราจะได้เงินปันผลน่ะเกินกว่าที่อยู่ใบนี้นะอันนี้ปุ้นบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้พี่
อืม อืม โอเค ได้ก็คือถ้าสมมติที
อืม
เอส ดี เป็นนายทะเบียนจะโผล่ในนี้ทั้งหมดแต่อันไหนเขาไม่ได้เป็นนายทะเบียนก็จะไม่อยู่ในในหน้านี้เราก็ต้องไปเช็คของเราเองอ่ะโอเค
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เบื้องต้นก็คือตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยไปเช็คทั้งจำนวนเงินทั้งชื่อของเราให้ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับแต่พอมาดูรายละเอียดเนี่ยมันก็จะมีช่องอ่าจำนวนเงินปันผลหักณที่จ่ายเครดิตภาษีไม่ได้เครดิตภาษีบางคนดูแล้วก็งงๆมันคืออะไรนะครับไอ้เครดิตภาษีไม่เครดิตภาษีนี่คืออะไรฮะ
อืม ปุ้นเล่าแบบนี้พี่ปุ้นเล่าแบบเป็น story แล้วกันนะว่าเพื่อทำความเข้าใจตัวภาษีตรงนี้มันต้องถอยหลังไปตั้งแต่ก่อนที่นิติบุคคลเหล่านี้จะจัดตั้งขึ้นพ
ครับ อืม ครับ
ี่บอยเข้าใจแบบนี้ก่อนว่านิติบุคคลเนี่ยมันเป็นหน่วยหน่วยในเชิงกฎหมายหน่วยหนึ่งจริงๆแล้วนิติบุคคลหรือว่าบริษัทเหล่านี้มันไม่ได้มีชีวิตไม่ได้มีเงินเป็นของตัวเองตั้งแต่วันแรกที่เขาจัดตั้งตัวกิจการของเขาเนาะนั่นแปลว่าเงินที่เขาได้มาเนี่ยแท้จริงแล้วอ่ะมันคือเงินของนักลงทุน
อืม ครับ
ถูกปะคือพวกเราจะต้องระดมเงินเข้าไปเพื่อสร้างกิจการนี้ให้มันเกิดขึ้นนะคะ
อืม อืม
ตัวภาษีที่เกิดขึ้นเนี่ยคือบุคคลก็มีภาษีนิติบุคคลเองก็มีภาษีเนาะเมื่อนิติบุคคลเนี่ยได้เงินมาก้อนหนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาไปทำรายได้สร้างรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายหลังจากหักต้นทุนต่างๆแล้วเนี่ยเขาก็มีกำไร
ครับ
ซึ่งนิติบุคคลเนี่ยเขาก็เสียภาษีจากฐานกำไรของเขานะคะเสร็จปุ๊บพอเขาเสียภาษีเสร็จปุ๊บปุ๊บสมมติว่าวันนี้กำไรร้อยบาทของนิติบุคคลนะพี่บอยสมมตินิติบุคคลได้กำไรร้อยบาท
อืม ครับ
ภาษีปัจจุบันนี้ในปีนี้ค่ะอัตราพื้นฐานใช้คำว่าพื้นฐานก่อนเพราะว่ามันอาจจะมีอัตราที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างที่เราเห็นอยู่ในอยู่ในตารางนี้นะคะ
ครับ
อัตราพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สมมติวันนี้ปุ้นมีกำไรร้อยบาทปุ้นต้องเสียภาษีละยี่สิบบาทในส่วนของนิติบุคคลก่อนนิติบุคคลก่อน
ครับ ครับ
ยี่สิบบาทเท่ากับว่านิติบุคคลนี้เหลือเงินในกระเป๋าแปดสิบบาท
อืม
อ่ะ แปดสิบ บาทเนี้ยสมมุติว่ากิจการเนี้ยเขามีนโยบายในการจ่ายปันผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกำไรที่ทำได้เลย ก็คือทำได้เท่าไหร่คืนกับผู้ถือหุ้นทั้งหมดเลย
อืม
สมมุติว่าเป็นแบบนั้น นั่นแปลว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะได้ แปดสิบ บาทเนี่ยคืนกลับไป แต่ว่าภาษีก็บอกว่าก่อนจะจ่ายตัวเงินปันผลน่ะอย่าเพิ่งจ่ายนะ
ครับ
ขอหักภาษีณวันที่มันถูกจ่ายเนี่ยเอาไว้ก่อน สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อจะได้รู้ว่ามีการจ่ายตัวเงินปันผลเนี้ยออกมา
อืม ครับ
นั่นแปลว่า แปดสิบ บาทตะกี้นี้ค่ะพี่ ทางนิติบุคคลอ่ะไม่สามารถที่จะจ่าย แปดสิบ บาทได้เต็ม
อืม
จะต้องเอา แปดสิบ บาทอ่ะไปคูณกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็คือ แปด บาท มันได้ออกมาเป็น
ครับ
แปด บาทเนาะ แปดสิบสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของ แปดสิบ
อา
ก็คือ แปด บาท นั่นแปลว่านักลงทุนเนี่ยจะได้เงินสดเข้ากระเป๋าจริงๆอ่ะคือ เจ็ดสิบสอง บาท
อืม ครับ
อันนี้คือที่มาที่ที่มาที่ไปของตัวภาษีต่างๆของฝั่งนิติบุคคลก่อนนะคะ
ครับ
คราวนี้เนื่องจากว่าตัวบุคคลธรรมดาก็มีภาษี นิติบุคคลก็มีภาษี และมันดันเป็นภาษีเงินได้เหมือนกันทั้งคู่
อืม
นั่นแปลว่าเท่ากับว่าถ้าเกิดเราไม่มีระบบของการเครดิต หรือมีการเอามาคิดคำนวณใหม่เนี่ย
อืม
มันทำให้นักลงทุนหนึ่งคนเนี่ยมีโอกาสเสียภาษีซ้ำซ้อน เพราะมันคือภาษีเงินได้เหมือนกัน
อา ครับ
ในเงินก้อนเดิมเนี่ยมันอาจจะเสียภาษีซ้ำไปซ้ำมาก็ได้นะคะ
ครับ
ก็เลยเกิดเป็นแนวทางของการทำเรื่องของเครดิตเกิดขึ้นนะคะ นี่คือที่มาก่อนว่าทำไมมันถึงสามารถเครดิตได้ เนื่องจากว่ามันเป็นภาษีชนิดเดียวกัน คือภาษีเงินได้เหมือนกัน เพียงแค่ว่าอันนึงเป็นบุคคลธรรมดา อันนึงเป็นนิติบุคคล
อืม
ดังนั้นในเมื่อสุดท้ายมันก็คือเงินเราอะเงินของผู้ถือหุ้นที่เป็นบุคคลธรรมดาเหมือนกัน ก็เลยเหมือนคล้ายๆว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะยอมจบกับฝั่งภาษีเงินได้นิติบุคคล ก็คือจ่ายโดน
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นี้แล้วจบไปเลยจ่ายทั้งกระบวนการของนิติบุคคล แล้วเราก็จบกับสรรพากรไม่มาวุ่นวายอะไรอีก
อืม
หรือเราจะบอกว่าเฮ้ยเราขอใช้ฝั่งของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะ ในการรวมคำนวณใหม่อีกรอบเราขอไม่ใช้ฝั่งนิติบุคคล
ครับ
เราขอใช้ฝั่งบุคคลธรรมดาของเรา
อืม
เนื่องจากว่าเราเองเนี่ยไม่ได้มีรายได้อะไรมากมาย ไม่ได้เสียภาษีเยอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีกโดนหักอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนฝั่งนิติบุคคล เราขอมาคิดแบบบุคคลธรรมดาดีกว่า
ครับ
ถ้าเกิดเราคิดแบบบุคคลธรรมดาพี่แล้ว เอ่อ ตัวภาษีที่เสียมันน้อยกว่า เราก็อาจจะเลือกที่จะ
อา
คิดคำนวณใหม่
โอเค
แบบฝั่งของบุคคลธรรมดาก็ได้
อืม
ที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ก่อน ดังนั้นเราเลยเหมือนกับว่าในมุมของนักลงทุนน่ะ เหมือนเราสามารถคิดได้อีกรอบนึง มีโอกาสทางภาษีอีกรอบนึงว่าเราจะจบแบบฝั่งนิติบุคคลเสียสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วจบ หรือว่าเราจะมารวมคำนวณใหม่
อืม
คราวนี้ด้วย scenario เมื่อกี้ คือเมื่อกี้ปุ้นคิดจากเงิน หนึ่งร้อย บาทเนาะ เอาแบบง่ายๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าด้วยด้วยตารางแบบเนี้ยชีวิตจริงอ่ะมันไม่กลมๆพี่
อืม
ชีวิตจริงมันมีความตัวเลขที่มันเปลี่ยนแปลงไปมีตัวเลขเยอะแยะเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
คราวนี้ เอ่อถ้าเกิดจะเทียบเคียงถ้าเกิดจะเทียบเคียงว่าแบบเอ๊ะแล้วสุดท้ายเนี่ยตัวเงินที่เราได้ได้รับมาจริงๆเนี่ยมันเป็นเงินเท่าไหร่บ้างให้เราสังเกตอยู่สองสามช่องค่ะ
ครับ อืม
เรื่องแรกเลยคือดูเรื่องของเงินปันผลที่เราได้รับ
อืม
เงินปันผลก่อนก็คือตัวเงินที่เราได้เนาะ
ครับ
ตัวเงินที่เราได้เนี่ยเทียบเคียงกับแปดสิบบาท ก็คือตัวเงินปันผลเมื่อกี้ที่ตัวเลขตัวเลขเมื่อกี้ที่คุณยกตัวอย่างก็คือหลังจากมีการเสียภาษีฝั่งนิติบุคคลมาแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ตัวเลขแรกในหุ้นตัวแรกเลยเนี่ยอัตราเขาตรงเป๊ะเลยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตรงเป๊ะกับตัวอย่างเลยก็คือนั่นเท่ากับว่าเงินปันผล หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทเนี่ยมีการคิดภาษีมาแล้วอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือจำนวนเงินปันผลนะคะ
อืม
คำว่าเครดิตภาษีเครดิตภาษีเนี่ยมันก็คือตัวภาษีที่เรามีที่นิติบุคคลอ่ะเขามีการจ่ายไปแล้ว
ครับ
ซึ่งก็คือเทียบเคียงกับ ยี่สิบ บาทเมื่อกี้นี้
อะฮะอะฮะ
ช่องคำว่าเครดิตภาษีอ่ะมันคือเทียบเคียงกับ ยี่สิบ บาทในตัวอย่างเมื่อสักครู่เขากำลังจะบอกเราว่าเงินปันผล หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อ่ะ
อืม
จริงๆมีการเสียภาษีไปแล้ว สี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท
อืม
อันนี้คือคือตัวความหมายที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
คราวนี้อย่างที่เราทุกคนเมื่อกี้ฟังกันไปว่าแบบเฮ้ยแปดสิบ บาทมันจ่ายไม่ได้ทันที มันต้องโดนหักก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงไหนของหน้าตารางนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงคำว่าภาษีหักหน้าที่จ่ายค่ะ
อะฮะ
จะเห็นว่ายอดตัวเลขมันเป๊ะเลย มันคือสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่
ครับ
เป็น หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง บาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ
ครับผม
อันนี้คือการเทียบเคียงตัวอย่างที่มาที่ไปของของตารางนี้
อืม
กับเรื่องราวเวลาสมมุติว่าเราอยากทำความเข้าใจที่มาที่ไปว่าไอ้การเครดิตภาษีเงินปันผลน่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
มันเกิดขึ้นได้จาก
อา
ความพยายามจะขจัดความซ้ำซ้อนของการเสียภาษีเงินได้ค่ะพี่
ฮะ ซึ่งมันจะมีบางบริษัทบาง item ที่บอกว่าไม่ได้เสียภาษีหรือว่าเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็มีเหมือนกันแบบนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ คืออย่างนี้ มันจะมีบางกิจการหรือบางธุรกิจที่ตัวเลขเงินได้ที่เขาจ่ายมาค่ะ
อืม
ได้รับยกเว้นตัวภาษีนิติบุคคล ไอ้เจ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ที่เราคุยกันอ่ะเขาได้รับยกเว้น
อืม
ไม่ว่าอย่างตัวอย่างที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆ คือกิจการที่ได้รับการสนับสนุนผ่าน บี โอ ไอ
ครับผม
ซึ่งกิจการที่มีการผ่าน บี โอ ไอ พวกเนี้ย เขาจะได้รับยกเว้นภาษีนิติบุคคลเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ได้เสียไง
อา
พอเขาไม่ได้เสียปุ๊บเนี่ย เราก็ไม่สามารถนำยอดนี้มาเครดิตอะไรได้เลย เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการเสียภาษี
อ๋อ
ตัวฝั่งของนิติบุคคลมาเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถเครดิตได้
โอเค
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น กรณีที่มีเขียนว่า เอ้ย ไม่ได้รับ ไม่ได้รับเครดิต หรือว่ายกเว้นภาษีไปเลยแบบนี้นะคะ
อืม ครับ
อ่ะ อันนี้คือช่องที่แบบว่าไม่ได้รับเครดิตหรือว่าช่องยกเว้น ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดนายทะเบียนเป็น
อืม
ที เอส ดี อ่ะ เขาจะมีการแยกมาให้ว่า โอเค อันนี้คือไม่ต้องเครดิตนะ หรือว่าอันนี้คือได้รับยกเว้นทั้งก้อนเลยความแตกต่างมันจะมีนิดนึงค่ะ
ครับ
ก็คือถ้าเกิดไม่ได้รับเครดิต แต่ว่ามันจะมีบางเคสที่ไม่ได้รับเครดิต แต่เสียภาษีหักหน้าที่จ่ายอยู่นะ เจ้า สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะยังเสียอยู่
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นกิจการบางประเภทที่รับยกเว้นอย่างกลุ่ม บี โอ ไอ อย่างเงี้ย เขาจะได้รับยกเว้นทั้ง ทั้งหมดเลย ก็คือถ้ายกเว้นหมดแปลว่าเครดิตก็ไม่เสีย
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เสีย ตอนหักหน้าที่จ่ายก็ไม่ต้องหักอะไรแบบนี้ค่ะก็จะเป็น
อ๋อมีอย่างนี้ด้วย
ก็จะมี detail พี่ลองดูบรรทัด
อืม
เอ่อ ของหุ้นในตัวอย่างนี้นะคะ อย่าง ดับเบิลยู เอช เอ อย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือไม่ได้รับเครดิต แต่ถูกหักหน้าที่จ่ายนะสิบเอ่อ
อืม อืม
ตัว สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอย่างของ
ครับ
บี ดี เอ็ม เอส ถัดมา มันเป็นกิจการที่มีการยกเว้น เหมือนรายได้ส่วนที่เขาปั้นออกมาได้รับยกเว้นนะคะ
อ๋อ
อันเนี้ยก็จะเป็น
โอเค
เอ่อ ยกเว้นไปหมดเลย เครดิตก็ไม่ได้ ตัวหักหน้าที่จ่ายก็ไม่เกิด
อืม
ค่ะ
แบบนี้อ่ะ
อืม อันนี้คือสองกรณี
สมมุติอย่างเคส
ค่ะ
บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยไม่ได้หักหน้าที่จ่าย แปลว่าพี่ก็ได้เต็มๆเลย ไม่ต้องเอาไปเสียเพิ่มด้วย แล้วก็ไม่ผิดด้วย หรือยังไงฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง แล้วก็เวลาเอาไปรวมคำนวณนะ จริงๆต้องบอกว่าชื่นชมคนทำระบบเรื่องของภาษีมากเลยนะ
อืม
ถ้าเกิดเราเวลาคือตอนที่เรายื่นภาษีแล้วถ้าเกิดเราอยากจะเอาไปใช้สิทธิ์ในการขอคืนเครดิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์จากทาง ที เอส ดี อ่ะ เข้าไปที่ระบบ e-filing ของทางกรมสรรพากรได้โดยตรงเลย
อืม
แล้วระบบจะมีการเหมือนดึงแยกตัวเลขให้เลยว่า
ฮะ ครับ
ถ้าเกิดได้รับยกเว้นน่ะ เขาจะไม่ต้องเอามารวมคำนวณตัวเงินปันผล เพราะว่ามันคือได้รับยกเว้นทั้งหมดค่ะ
อ๋อ โอเค
ไม่จำเป็นต้องมารวม
ครับ ทีนี้มาอยู่ที่คำถามสำคัญของเราละว่าแล้วใครจะเลือกแบบไหนดี เพราะว่ามันเป็น choice ที่เราเลือกได้ทั้งสองทาง ก็คือจะจ่าย withholding tax แล้วจบไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจบไปเลย อ่ะไม่ต้องยุ่งกันอีกแล้ว หรือว่าจะเอามายื่นเพื่อคิดคำนวณภาษีใหม่ในส่วนของภาษีบุคคลธรรมดา
ค่ะ
น้องข้าวปุ้นแนะนำยังไงบ้าง ใครต้องทำใครไม่ต้องทำ ใครเลือกแบบไหนดีเนี่ยมันมีหลักการไหม
ปุ้นให้ในเชิง concept ก่อน แต่เดี๋ยวตอนท้ายในเชิงปฏิบัติ ปุ้นจะเล่าเรื่องบางเรื่องให้ฟังอีกทีหนึ่ง แต่ในเชิง
ครับผม
concept เนี่ย ปุ้นพาพี่กลับไปดูตัวเลขเมื่อกี้ที่เราคุยกัน
อืม
ว่าเงินได้ของฝั่งนิติบุคคลเนี่ย สมมติกำไรร้อยบาท อ่ะ จำ ยังจำกำไรร้อยบาทของเราได้เนาะ
ครับผม
กำไรร้อยบาทเนี่ยจะเสียภาษีทั้งหมดสองที ทีที่หนึ่งคือตามอัตราของฝั่งนิติบุคคล ขึ้นอยู่กับว่าฝั่งนิติบุคคลเนี่ยเสียในอัตราที่เท่าไหร่นะคะอย่างในโจทย์เนี่ยมีตั้งแต่
ครับ
ยี่สิ สิบ แล้วก็ศูนย์เนาะคือสมมุติ
อืม
ยี่สิบ ก่อนเพื่อเป็นความเข้าใจง่าย หนึ่งร้อย บาทที่เป็นกำไรของฝั่งนิติบุคคลเนี่ย ชั้นแรกที่เขาจะต้องโดนเลยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดง่ายๆคือ ยี่สิบ บาท
อืม
อ่ะ ทด ทด ยี่สิบ บาทไว้ในใจเราก่อนนะ ทด ยี่สิบ บาทไว้ในใจ แล้วเราก็เหลือ แปดสิบ แปดสิบ โดนหักภาษีอีกชั้นหนึ่ง แปด บาท ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปด บาท
ครับ
เท่ากับว่าเราโดนอีก แปด บาท เอา ยี่สิบ กับ แปด มารวมกัน ยี่สิบ กับ แปด มารวมกันนะคะจะได้ว่าเงิน
อืม
หนึ่งร้อย บาทเนี่ย เสียภาษีในฝั่งของนิติต่างๆที่เราโดนไปเนี่ย ก็คือ ยี่สิบแปด บาท
ครับ
ดังนั้นตัวเลขพอจะเป็น guideline คร่าวๆ คร่าวๆนะคะว่าใครที่ควรนำมายื่นหรือใครไม่ควรนำมายื่นเนี่ย
อืม
หลายๆคนจึงใช้ตัวเลขของฐานภาษีที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
คือถ้าเกิดเรามีฐานภาษีรายได้ของเราเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่เราเอามารวมคำนวณในฝั่งของบุคคลธรรมดาใหม่อีกรอบนึง แล้วเราจะได้ภาษีคืนน่ะจะสูงขึ้น
อา
เพราะว่าฐานฐานเราต่ำไง
ครับ
บุคคลเราต่ำกว่า ยี่สิบแปด เมื่อกี้ที่เราเสียมาฝั่งนิติไง
ครับ
งั้นเรามีโอกาสที่จะได้ไอ้เจ้า ยี่สิบแปด หรือบางส่วนของ ยี่สิบแปด เมื่อกี้คืนกลับมาค่ะ
อา แต่ถ้าสมมุติบางคนไปลงทุนในหุ้นที่ไม่ได้รับเครดิตภาษีเยอะ
อ่า
ๆ อะ ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นเลย ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ถูกต้อง มันก็เลยเป็นที่มาว่า แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เคส by เคส ของแต่ละคนเนี่ย มันกลายเป็นว่ามันไม่ใช่หุ้นทุกตัวของเราที่จะจ่ายภาษีในอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คืออัตราที่กำหนดตรงเนี้ย มันคืออัตราว่ากำไรก้อนที่เขาแบ่งปันผลมาให้เราอะเคยเสียภาษีที่อัตราเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ครับ อะฮะ
แต่มันก็จะมีกิจการบางกิจการที่เขาอาจจะจ่ายปันผลพิเศษก็ได้ ท
อืม
ี่เขาไปดึงกำไรปีเก่าๆมามาจ่ายให้เรา
ครับ
ซึ่งมันก็จะทำให้ฐานภาษีที่เราคำนวณ ยี่สิบแปด เมื่อกี้มันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะเท่ากับว่าเงินก้อนนั้นน่ะไม่ได้ถูกคิดอยู่ในอัตรา
อา
ยี่สิบ มันถูกคิดในอัตราอื่น
อืม
อาจจะเป็น สิบห้า หรือ สามสิบ ก็ได้แล้วแต่อัตราภาษีที่มันเกิดขึ้นสำหรับกำไรก้อนนั้นค่ะ
ครับ งั้นแปลว่าเราก็ต้องคิดเป็น
อ่า ดังนั้น
case by case เลยอย่างงี้
อืม ใช่ สุดท้ายแล้วอ่ะ ปุ้นก็จะแนะนำว่าวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับนักลงทุนก็คือทำ compare ค่ะ
อืม
compare เลยว่าถ้าเราใช้เครดิตภาษีเงินปันผลส่วนนี้ก็คือเอามารวมในฝั่งบุคคลน่ะ เราเสียภาษีเท่าไหร่
อืม
ถ้าเกิดไม่รวมเราเสียภาษีเท่าไหร่ เราเสียเพิ่มไหม
ครับ
ได้คืนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะงั้น
ครับ
เคส by case อ่ะ มันจะง่ายที่สุดบวกกับว่าปัจจุบันน่ะเราสามารถอัปโหลดไฟล์เนี้ยเข้าไปในระบบของทางกรมสรรพากรได้แล้ว
อืม
มันคลิกไม่กี่คลิกก็จะได้ตัวเลขออกมานะคะในการดูว่าตกลงฉันจะรวมหรือไม่รวม
อะฮะ
เพียงแต่ว่าการจะการจะ compare แบบเนี้ย ปุ้นคิดว่าคนที่เริ่มแบบมีฐานภาษีสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะ ลองเคส by case ดู
อืม
เพียงแต่ว่าคนที่อาจจะมีรายได้แบบแค่ปันผลเพียงอย่างเดียว แล้วก็รายได้ปันผลไม่ได้สูงมากอ่ะ
อืม ครับ
โอกาสที่เราเอามารวมคำนวณในฝั่งบุคคลนะคะแล้วได้คืนน่ะก็อาจจะสูงขึ้น
อืม อา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวแปรสำคัญคืออัตราภาษี ของฝั่งนิติบุคคลด้วย
อืมอืมอืมโอเคก็พอจะเห็น
อืม
guideline คร่าวๆก็คือถ้าท่านไหนเป็นรายได้หลักมาจากปันผลเลยอันเนี้ยยื่นน่าจะคุ้มกว่าค่อนข้างแน่ อ่าแต่ก็ลองดูได้ลองดูได้
ใช่ ยกเว้นว่าท่านเป็นนักลงทุนพอร์ตใหญ่มาก
อ่าโอเคเข้าใจ
คือถ้าเกิดพอร์ตใหญ่มากๆ มีรายได้ปันผลระดับหลายหลายล้านบาทต่อปี
อืม
บางครั้งจบที่ฝั่งนี้เลย ก็คือเครดิตเอ่อฝั่งที่นิติบุคคลหักแล้วจบอ่ะอาจจะได้ประโยชน์กว่า
อืม
แต่ถ้าเกิดเราแบบเฮ้ยเราไม่ได้เป็นพอร์ตใหญ่แบบนั้น เรามีปันผลประมาณนึงนะคะไอ้อย่างเงี้ยโอกาสที่เราเอาภาษีตัวฝั่งของนิติบุคคลมาใช้เครดิตอะค่ะเราได้คืนสูงขึ้นมากสูงขึ้นมาก
ครับ อืม ครับซึ่งวิธีการก็คืออย่างเช่นพี่เข้าไปที่เว็บสรรพากรแล้วก็โหลดไอ้ไอ้ข้อมูลจาก Investor Portal แล้วก็ใส่เข้าไปเลยแล้วยังไม่ต้อง submit ถูกไหมพี่ก็เช็คดูก่อนว่าแบบไหนประหยัดภาษีกว่าพี่ค่อยเลือกแบบนั้นง่ายๆแบบนั้นเลย
ใช่ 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 ใช่
ไม่ต้องคำนวณเองให้ให้หัวแตกยุ่งยากด้วย
ใช่ค่ะพี่ ถูกต้องปุ้นปุ้นอยากจะบอกว่าปุ้นเองก็ไม่คำ
อ่าขอบคุณเทคโนโลยีมาก
ใช่
<laughs>
ตอนที่มีระบบนี้คือแบบขอบคุณทาง
อืม
ที เอส ดี Investor Portal มากชีวิต นักลงทุนทุกท่านง่ายขึ้นมากนะคะเพียงแต่ว่าอันนี้อ่ะเมื่อกี้คือความสะดวกนิดนึงพี่บอยเมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วว่ามันจะมีหุ้นหรือว่าเอ่อกองทุนบางกองที่
ครับ อืม ครับ
ที เอส ดี ไม่ได้เป็นนายทะเบียนพี่จำได้ไหม
ครับ อ่าอ่าใช่ใช่
คราวเนี้ยอ่ามันก็จะมีข้อควรระวังนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดเรามีหุ้นหรือกองทุนบางกองที่ ที เอส ดี ไม่ได้เป็นนายทะเบียนอ่ะ
อืม
อันเนี้ยเราต้องแมนนวลยอดอ่ะเข้าไปเอง
อ๋อเพราะกติกาเดิมคือถ้ายื่นต้องยื่นทั้งหมด ยื่นแค่บาง item ไม่ได้ถ้าสมมติว่าเราจะใช้อ่าเครดิตภาษีเนี่ยแปลว่าทุกตัวที่เราได้ปันผลต้องยื่นทั้งหมด
ใช่ค่ะ ถูกต้องรายได้ตระกูลปันผลทุกชนิดต้องเอามารวมทั้งหมดซึ่งพอรายได้เป็นตระกูลปันผลทุกชนิดแปลว่าไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
ที เอส ดี เป็นนายทะเบียนหรือไม่อันเนี้ยก็ต้องเอามารวมปันผลกองทุนต่างๆก็ต้องเอามารวมด้วยนะคะอันนี้คือกติกาพอเป็นแบบนี้ปุ๊บคนที่มีเอ่อปันผลจากข้างนอก
ก็รวมหมด อ่า
ที เอส ดี อ่ะ
อืม
ก็ต้องมีการคีย์แมนนวลเองว่าโอเคคุณได้รับภาษีปันผลเท่าไหร่หรือว่ามีเงินปันผลเข้ามาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฮะ
อันนี้ก็จะต้องคีย์เองนิดนึงนิดนึง แต่ว่าการมี
อืมอืม
ที เอส ดี มาช่วยดาวน์โหลดไฟล์เหล่านี้ก็ถือว่า
ก็เบาแรงไปเยอะ
ใช่
อืมอืมอ่ะโอเคงั้นเรียนถามตามตรงพี่ว่าน้องข้าวปุ้นน่าจะได้คุยกับนักลงทุนมาเยอะส่วนใหญ่คนเขาทำเรื่องนี้กันไหมหรือว่านักลงทุนยังที่ยังละเลยยังมีอยู่มากไหม
ใช่ หุ้นอันนี้อาจจะต้องบอกว่าด้วยความที่ว่า ลูกค้าของนักวางแผนการเงินเนี่ยมีความตื่นตระหนกตื่นเขาเรียกนะ aware ละกันมีมีมี awareness
อ๋อโอเคส่วนใหญ่จะทำ
ในเรื่องนี้
อืม
ดังนั้นส่วนใหญ่จะทำที่หรือต่อให้ไม่ทำเรานี่แหละก็จะเป็นคนบอกว่าพี่หนูขออนุญาตหนูขอ compare ให้ให้แป๊บหนึ่งได้ไหมเพราะว่า
อืม ครับ
อย่างที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังว่า process มันใช้เวลาแบบ ปุ้นว่าไม่ถึงแบบสิบนาทีก็เสร็จ ในการที่จะ
อ่าฮะ
compare ว่า ระหว่างใช้สิทธิ์กับไม่ใช้สิทธิ์เนี่ยอันไหนเสียภาษี
อืม
มากน้อยกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมมันได้คืนแบบเห็นน้ำเห็นเนื้อไหมบางคนบอกว่าเฮ้ยมันคุ้มทำไหม
เห็นน้ำเห็นเนื้อ
ได้เยอะเลยใช่ไหม
ใช่
อ่า
ใช่เพราะอย่าลืมว่า ตัวฝั่งของนิติบุคคลนะคะ
อืม
ตัวที่มันเป็นน้ำเป็นเนื้อจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นหักหน้าที่จ่าย
อ่า มันคือยี่สิบ
แต่มันคือ ฐาน ยี่สิบของฝั่งนิติบุคคลที่เขาอ่ะจ่ายไปก่อนแล้ว
อืม
ซึ่งถ้าทุกคนจำ story ได้ก็อย่าลืมว่าเงินของนิติบุคคลก็คือเงินเงินของผู้ถือหุ้น
อืม
มันก็คือเงินเราเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยน้ำเนื้อเนี่ยมันเกิดจากตัวอัตราภาษีของนิติบุคคลยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
บ้าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง บางบางกิจการไปถึง
อ่า
สามสิบ เพราะว่าเขาไปเอากำไรจากปีเก่าๆอ่ะมาปันผลให้กับเรา
ครับ อืมอืม
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยฐานภาษีของนิติบุคคลเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม เพราะฉะนั้นอ่ะสมมติคนที่รายได้ไม่ได้เยอะมาก หรือว่าฐานภาษีไม่ได้ไม่ได้สูงมากเนี่ยมันอาจจะอ่าคิดคำนวณออกมา แล้วก็อาจจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เข้าท่าก็ได้หรือยังไงนะฮะ เนาะ
ใช่ค่ะ คือถ้าเกิดเราไม่ได้
สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลุ้นได้
ถูกต้อง คือขึ้นขึ้น
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรืออะไรเงี้ยผมคิดว่าเอ่ออาจจะลอง compare ดูมีโอกาสลุ้นสูงมากแต่ถ้าเกิดใครฐานภาษีน้อยกว่า
อืมอืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอกาสที่ใช้สิทธิ์ตรงนี้แล้วได้เงินคืนกลับมาเป็นน้ำเป็นเนื้อสูงมากจริงๆ จากที่เจอเนี่ยมีหลายๆเคสก็ได้กลับมากันแบบหลายๆหมื่นหลายๆแสนเลยค่ะ
ครับ ว้าว อ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูรายการเราอยู่ยังไม่เคยทำลองทำดู เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีช่วยให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นมาก กดไม่กี่คลิกเนี่ยนะครับ ยิ่งถ้าหากไม่ได้มีอะไรที่นอกเหนือ ที เอส ดี เนี่ย กดไม่กี่คลิกเนี่ยได้เลย ท่านรู้เลยว่าท่านจะได้ภาษีคืนเพิ่มมากน้อยแค่ไหน ก็อย่าลืมเอาไปทำกันดูนะครับ ช่วงนี้ก็โอเคแหละ ยังพอมีเวลาที่จะยื่นภาษีปีนี้นะครับ น้องข้าวปุ้นในฐานะนักวางแผนการเงินมีอะไรอยากจะฝากอยากจะแนะนำคนทั่วๆไปไหมครับช่วงนี้
เอาเรื่องยื่นภาษีแล้วกันนะคะ ก็เรามีเวลาเหลือประมาณสักสองเดือนกว่าๆ
ครับ
บวกแปดวันสำหรับใครที่ยื่นออนไลน์ก็แนะนำว่าเอ่อเตรียมรายได้ของตัวเองให้ดี
อืม
คือเรื่องของภาษีเงินปันผลน่ะ ที เอส ดี ช่วยเราได้เยอะในส่วนของ Investor Portal เนาะ แต่ว่าเราเองก็ต้องเก็บ Data ด้วยว่าเรามีเงินปันผลส่วนอื่นไหม
ครับ
ปัญหาเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นตรงนี้ แล้วก็เคยเห็นหลายๆเคสที่เหมือนพอยื่นภาษีไปแล้วอะค่ะ จะติดเรื่องนี้ เพราะว่าเอ่อสุดท้ายเนี่ยทางข้อมูลของกรมสรรพากรเนี่ยมีเงินปันผลมากกว่าที่เรายื่นเข้าไป
อืม
ก็เลยเหมือนกับถูกเรียกตรวจเอกสาร
ครับ
เพราะว่าเอ่อข้อมูลที่เรายื่นเข้าไปเหมือนมันไม่ครบนะคะ ก็เป็นคำแนะนำว่าเอ่อรวบรวมตัวเอกสารใบห้าสิบทวิหรือว่าใบภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะ
อืม
ให้ให้เรียบร้อยก่อนที่จะยื่นเพื่อดูว่าข้อมูลของ ที เอส ดี ที่เราดาวน์โหลดขึ้นมาเนี่ยครบถ้วนไหม อันนี้ก็เป็นคำแนะนำหนึ่งที่อาจจะฝากเข้าไปดูค่ะ แล้วก็
ครับ
อีกอันนึงที่เป็นเทคโนโลยีช่วยชีวิตละกันนะพี่บอย พูดว่าเอ่อระบบ ดี มาย Tax ที่เอ่อสรรพากรออกมาให้อยู่ทุกวันนี้
สรรพากรครับ อืม
ช่วยในการยื่นภาษีได้ค่อนข้างมาก
อืม
แม้ว่ามันจะไม่ใช่ทุกอย่าง
อ่า
คือไม่แนะนำให้พึ่งพาสิ่งนี้เป็นทุกอย่างของชีวิตเพียงแต่ว่าอย่างน้อยๆใช่
ครับ มีตกหล่นได้ <chuckles> อืม อืม อืม
ใช่ อย่างน้อยๆอ่ะมันคือเป็นตัวช่วยให้เรารวบรวมข้อมูลว่าเฮ้ยเราซื้อกองทุนครบไหมมีตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่า
อา ครับ ครับ
Data เนี่ยมันยังเป็น Data ที่อาจจะไม่ได้สามารถ one click แล้วผ่านทุกอย่างจบไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราต้องสกรีนข้อมูลนิดนึงก็อาจจะฝากสองเรื่องนี้สำหรับการยื่นภาษีในช่วงสองเดือนสุดท้ายนี้ค่ะก็คือ
ครับ ครับ
เรายื่นได้ถึงเอ่อสามสิบเอ็ดมีนาตามกำหนดนะคะใครที่ยื่นออนไลน์ก็บวกไปอีกแปดวันค่ะอันนี้ก็เป็นกำหนดของปีนี้ค่ะอย่ายื่นช้านะคะเพื่อหลีกเลี่ยงเบี้ยปรับแล้วก็เงินเพิ่มค่ะ
อืม โอเค ได้ครับ ดี My Tax นี่ดีนะฮะ แต่คนเป็นฟรีแลนซ์แบบผมอาจจะต้องระมัดระวัง เพราะมีรายได้หลาย item เนี่ยมันจะมีตกหล่นอยู่บ้าง ยังไงเราก็ต้องจดของเราเองไว้ก่อนด้วยเนี่ยนะครับ สุดท้ายฮะ ใครชอบคอนเทนต์ดีๆ
ใช่
การวางแผนการเงินดีๆ อย่างน้องข้าวปุ้นฝากร้านหน่อยสิครับ ตามได้ทางไหนยังไงบ้าง
ได้ค่ะก็ฝากเพจแล้วก็ช่อง YouTube แล้วกันนะคะชื่อว่า Me Money ค่ะ M E E M O N E Y ค่ะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาเจอพี่ๆที่ทาง
ครับ
SET Zoom In นั่นแหละค่ะก็มาตามได้ที่
ครับ
SET Zoom in ค่ะ
ได้ขอบคุณมากเลยนะครับ ยังไงก็ติดตามน้องข้าวปุ้นด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่าลืมเอาไปวางแผนภาษีกันนะครับ ภาพเมื่อสักครู่เนี่ยบอกตามตรงเนี่ยครับเป็นของทีมงานของเราท่านหนึ่งเองเขาได้มาแล้วเขาก็สงสัยครับว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยฉันจะวางแผนการเงินจะบริหารจัดการภาษียังไง วันนี้ก็เลยชวนมาพูดคุยกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเหลือเวลา อีกสักประมาณ สอง เดือนนะครับไม่ถึง สอง เดือนดีในการเตรียมยื่นภาษีปีนี้ก็ลองเอาไปทบทวนแล้วก็วางแผนกันดู วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ